โรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จัดการประชุมผู้ปกครองนักเรียนภาคเรียนที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายหน้าที่ให้ นายอิงครัตน์ตันติพงษ์สันติรองนายกเทศมนตรีเป็นประธานเปิดการประชุมผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีภาคเรียนที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยนางอมรินทร์จันทระผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมนายสุชาติตรีรัตน์วัฒนาประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนำคณะครูนักเรียนและผู้ปกครองนักเรียนเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ปัจจุบันการจัดการศึกษาโดยเน้นนักเรียนเป็นสำคัญมุ่งเน้นให้นักเรียนเรียนรู้อย่างมีความสุขโดยการจัดการเรียนรู้ด้วยการส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเองได้ทดลองปฏิบัติจริงได้สัมผัสกับประสบการณ์ตรงในการจัดการศึกษาให้มีประสิทธิภาพนั้นจะต้องร่วมมือกันทั้งทางบ้านและโรงเรียนในการช่วยเหลือส่งเสริมพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนทางโรงเรียนได้เล็งเห็นความสำคัญต่อความร่วมมือกันระหว่างบ้านและโรงเรียนจึงจัดให้มีการประชุมผู้ปกครองนักเรียนขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาและวางแผนร่วมกับทางโรงเรียนเพื่อให้ผู้ปกครองรับทราบนโยบายของฝ่ายบริหารและแนวทางบริหารจัดการของโรงเรียนและเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างครูและผู้ปกครอง การประชุมผู้ปกครองนักเรียนในครั้งนี้เป็นกระบวนการแลกเปลี่ยนความคิดเป็นการพบปะพูดคุยกับผู้ปกครองโดยจะมีครูประจำชั้นหรือครูที่ปรึกษาดำเนินกิจกรรมและเอื้ออำนวยให้ผู้ปกครองได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดมีการสร้างสัมพันธภาพที่ดีและใกล้ชิดกันมากขึ้นอีกทั้งแจ้งแนวทางการดำเนินงานของโรงเรียนความก้าวหน้าทางการจัดการศึกษามีการเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองได้มีส่วนร่วมในการให้ข้อเสนอแนะสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อโรงเรียนในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาต่อไป